เก็บผักกันจ้าทุกคน
ทำมันนี่ให้ให้แก
เก็บใบถั่วไปแกงใครเคยกินบ้าง <laughs> สาวๆมาเก็บใบถั่วไปแกง <laughs> ถั่วเยอะอยู่นะเนี่ยลูกเยอะเลย
ถ้าไม่เก็บเดี๋ยวป้าก็เก็บทิ้งใช่ไหม
แต่อัน
ป้าเขียวทิ้งเมื่อวานนี่
อัน แต่อันนี้รู้ใช่ไหมว่าจะเอาไปทำอะไร
อ่ารู้แล้วเอาไปจิ้มน้ำพริกเอา
อันนี้แกงกับมันฝรั่ง
เก็บผักกันจ้า สาวๆ
จิ้มน้ำพริกต้มเหรอ
เอาไปจิ้มน้ำพริกอร่อย
ป้านี่เหลือแต่ต้นมันแล้วเด้อนี่
<laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็แตกใหม่ ป้าเพิ่งเก็บไปสองสามวันนี่เอง
เห็นเมื่อวานแล้วบอกโอ้โหอย่าไปยุ่งกับของเขานะ
ดูถั่วต้นนี้สิ
ดูดิอันนี้ลูกมันเยอะมากเลยดูดิ
ลูกเยอะ อันนี้ก็ลูกเยอะ ป้าพูดว่าจะเก็บพรุ่งนี้เนี่ย ถั่วเนี่ย
ตามกินนะป้านะ
อ่า พรุ่งนี้จะเก็บไปตำ
คืออันนี้นะป้ายิ่งเด็ดก็ยิ่งออกนะคะ
เออ เก็บไปเลย
ทำไมวะ
นี่
ไอ้พรุ่งนี้ค่อยเด็ดใหม่ โอ้โห
พรุ่งนี้มาใช่ไหมเนี่ย
ไอ้หน่อยเด็ดไปก็จะเกลี้ยงกิ๊บเลยเหรอไม่เหลือให้เขาสักใบเลย
<laughs>
เด็ดเวอร์ว่ะเรานี่
เอาไปแจงเอาไปแจง เหลือไว้แต่ลูกเลยจ้าทุกคน <laughs> มีมีคน
เหลือแต่โลกครับเนี่ยสวยเลยครับ
ไม่งั้นบุ้งก็กินนะอืมหนอนก็กิน
อ่อนอ่อนๆด้วยนะครับเนี่ย
อ่า หนอนเขากินนะ พรุ่งนี้พรุ่งนี้เก็บได้แล้วถั่วพวกนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าจะเก็บ มึงบางอันมันก็ไม่โตเนาะหนอนเจาะคอมัน
ใช่ครับ
หนอนเจาะคอมันแล้วมันไม่โต ไม่รู้จะทำยังไงกับหนอนเนาะปล่อยเขาเถอะ อันนี้หนอนเจาะคอจ้ะทุกคน ขอบคุณสุขุสุคนจ้านี่นี่ เอฟ ซี ใช่ไหมเนี่ยที่เก็บผักอยู่เนี่ย <laughs> เอฟ ซี เอฟ ซี ถั่วงามมากเลยดูสิห้อยระยะ ป้าก็ถ่ายอยู่แถวนี้แหละ
อันนี้ก็งามนะใครอยากจิ้มน้ำพริกบ้าง
ผักก็งาม จ้า <laughs> ใครอยากกินน้ำพริกเชิญจ้ามาเก็บได้เลยเยอะมาก ได้เยอะไหม
ได้เยอะค่ะ
โอเค
ไปแกงใส่
ไปแกงใส่มัน
แกงใส่มันฝรั่ง
ใส่ใส่พริกไหมใส่พริกใส่อะไรป่ะ
ใส่ใส่มีเครื่อง
เหรอ
มีเครื่องเทศ
อืม อยู่อยู่ไทยใหญ่นี่ไม่ใช่พม่าใช่ไหมไทยใหญ่
แต่ก็ขึ้นเอกลักษณ์พม่าเหมือนกัน
เหรอแล้วเขาเออตอนนี้พม่าเขาลองวุ่นวายเป็นไงบ้าง
ใช่ แต่เป็นเผ่าไทยใหญ่ อืมก็
ดีไหม
ก็วุ่นวายที่ย่างกุ้งมั่งที่บ้านใช่ใช่ที่บ้านหนูก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
<laughs> ที่ในเมืองใช่ไหม เออ เก็บไปเยอะๆเลย
นอก
แบ่งปัน
ขอบคุณมากนะครับ
นั่นน่ะดึงลงมาได้นั่นน่ะ
ขอบคุณนะคะ
จ้า เก็บผักไปแกงจ้า
ไม่เอาลูกมันลูกมันกินจนเบื่อแล้วหนูว่ายังว่าอยู่ในตลาดเขาน่าจะเด็ดมาขายไม่เคยได้กิน
เหรอ
ตั้งแต่มาเมืองไทยไม่เคยได้กินใบ
โอเคเอาตอนนี้ได้กินใบถั่วแล้วนะจ๊ะ
ขอบคุณมาก
เอาเดี๋ยวพอมันขึ้นมาก็เก็บได้ไม่ห่วงหรอกเพราะว่าป้าเด็ดตัดทิ้งไปเยอะแน่
ใช่ถ้ายังถ้าถ้ายังได้ทำงานที่นี่ก็น่าจะได้เด็ดอีก
<laughs> สนุกสนานเก็บผักจ้ะขอบคุณหลายๆนะจ๊ะอย่าลืมติดตามนะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
จ้า
กลับบ้านก่อนนะคะ
จ้า
เดี๋ยวติดตามไป